เดี๋ยวสองสามสี่ สมาชิก อาจารย์นักดนตรีหมอลำแล้วก็นักร้องตลก แดนเซอร์ ประชุมก่อนนะครับเจอกัน
อืม
ในเวลาเก็บของเจอกันตีห้า ห้าสิบอีกสามสิบนาทีทันไหมครับ
ทันค่ะ
มันจะประชุมเสร็จเราจะได้ก็จะได้แยกย้ายกันกลับบ้านเจอกันใต้อาคารใต้ศาลานะครับ
โอเคค่ะ
เจอกันมองบริเอ่อมองมองมองห้างผ้านะครับไปใต้ศาลาเจอกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
เราเบิกลงมาไม่ได้คุยกันเลยอันนี้คือตอนสี่จุดครับนะครับขอ ขอไม่เกินประชุมก็เกินสามสิบนาทีเอาแต่สาราสำคัญเลยครับ
โอเคครับ
เจอกันใต้ศาลานะครับ
โอเคค่ะ
เวทีของเราเลยอาจารย์นักดนตรีแดนเซอร์ ตลก พระเอกนางเอกทุกคนครับ
ค่ะ โอ้ เกิด
จากเจ้าอีกที จากเจ้าบอกว่า
พี่น้อง
ไม่ยังมาไม่ยัง
เกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์ที่ที่มองบ่เห็น เพราะว่าไฟมันแยงตา เมื่อกี้นี่ออกฉากกำลังเตยค่ะ พระเอกตั้มกำลังเตยวัญญพร วัญญพรห้องเพลงจบแล้วไอ้ตั้มกำลังเตยต่อ เหลืออีกประมาณสองฉากนี่แหละเฮาก็สิรำจบเรื่องเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ
อ๋อคือคือคืออยู่เทิงเวทีบ่เห็นบ่เห็นเลยเนาะ
ไฟไฟหน้าเวทีเฮาปีนี้ไฟมันหลายมันแยงตามันแนมบ่เห็นเลยมันมันมองลงไปมันก็บ่เห็นคนเบิ่งคือกันเพราะว่าอันมันมันไงพร้อมแล้วมันแสงไฟพร้อมก็เลยแนมบ่เห็นหยังตอนร้องเพลงเขาน่ะ เห็นอยู่เด้ว่า ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกันนะแหมแบบเหมือนแบบเหมือนมันชุลมุนอยู่แต่ว่า คือคนมันน้อยแล้วเพราะว่ามันมันอากาศหนาวพร้อมแล้วเพิ่นกัน
มันเดือกความ
เออแล้วคนมันก็บางๆเพิ่นฟ้อนเพิ่นก็ฟ้อนกันย่องแยงย่องแยงแบบม่วนม่วนกันแบบเบาๆเพราะว่าเหมือนงานมันเป็นงานแบบมีแต่ไทบ้านเดียวกันจังซี้แหม บัดนี้ก็ ก็ว่าอั่นพ่อใหญ่นั่นเลาก็นั่งนั่งฟังลำซื่อๆนี่ล่ะเหมือนนั่งนั่งดื่มนี่ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็คือจั่งมีกลุ่มคนย่างมาก็นึกว่าก็มาม่วนมาฟ้อนมาหยังซื่อๆเดะอยู่อยู่หน้าลำโพงฝั่งนี้
เออ
คราวหน่อยหนึ่ง ก็เห็นเป็นนั่นเป็นเจ้าหน้าที่เนาะเพิ่นสิใส่เป็นเสื้อคาด สะท้อนแสงแล้วมันก็เลยเห็น
อืมสารพัด
<laughs> เออก็เลยเบิ่งเอ้าผู้ใดเป็นหยังที่แรกบ่ได้ว่าคนตีกันเดะที่แรกเข้าใจว่า อ่า คนบ่สำบายหรือคนคนเป็นลมหรือคนน็อกหยังประมาณนี้นะคิดว่าแบบไม่ไม่ใช่เรื่องรุนแรงคิดว่าเออเพิ่นอาจสิแบบเมาหลับแล้วเพิ่นมาเอากันเมือบ้านจั่งซี้แหม
เออ
บัดนี้ก็เลยอั่นเห็นเพิ่นเพิ่นเลยโบกมือใส่เพิ่นยกสุดแขนเนาะมันก็เลยพ้นขอบอั่นหลอดไฟขึ้นมา โบกมือใส่ก็เลยพากันหยุดหยุดดนตรีก่อนฮอดเพลงไอ้ตั้มหยุดดนตรีก่อนเพิ่นก็เลยเอาไมค์ไปเว้า เพิ่นเลยบอกว่าอั่นอ่ามีชายชายคนเนี้ยถูกรุมถูกรุมทำร้ายแหมจนว่าน็อกไปก็เลยเอ้าเขาตีกันตอนใด
อืม
ตีกันได้เงียบมากเลยแล้วแบบคนฟ้อนก็ฟ้อนคนนั่งก็นั่งคือแบบก็บ่ได้มีไผสนใจนะแม่หมอลำก็เลยบ่ได้ตกใจปกติแล้วคันคนตีกันนี่คนก็สิลุกยืนหรือว่าคนก็สิแบบ อันนี้แม่นบ่ล่ะอันนี้มันมันปกติมากเลยนะเวทีนะแต่ว่ามันมีคนนึงน็อกแล้วจังซี้แหมเหมือนกับแบบว่ามันก็แบบว่าเราอะนั่งเมาเมาแล้ว
อืม อันนี้ ไอพี่มัดหัวแล้วแล้วพอดี
เออเหมือนเรานั่งเมาแล้วแต่ว่าอั่นมีคนมาตีเราไอ้ตามว่าคือจั่งเห็นเห็นเขาแล่นมาแล้วก็เตะเอาเลยคือว่านี่แหละ
เอา โอเคเก็บของเฮา
บัดนี้ก็เลยว่า ไอ้เพิ่นก็เลยหามออกไปส่งโรงบาลบ่นี่ล่ะเพิ่นก็เลยบอกสั่งยุติเลย ว่าจั่งซั้นสั่งยุติบัดนี้เราก็สิเก็บของเราก็สิประชุม
ฟังฟัง
แม่ผู้ใหญ่บ่
อืมเอาเก็บของเฮาบัดนี้
ไปเบิ่งดูเพิ่นเว้าหยัง อ๋อเพิ่นบอกกับไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เหลือใจเพราะว่ากว่าสิเป็นงานมาได้นะคะ พี่น้องนั่นแหละก็คือเราบ่ได้นิ่ง เราไม่ได้นิ่งดูดายนะ แต่ว่าไฟมันแยงตาเรามองไม่เห็น เพราะว่าเราก็เห็นคนฟ้อนปกติเห็นคนนั่งเบิ่งปกติคันคนตีกันจั่งซี้เพิ่นก็สิลุกกรูขึ้นจั่งซี้แม่นบ่อันนี้เพิ่นนั่งปกติเราก็เลยบ่รู้
ไปเก็บของ
นั่นล่ะพี่น้อง
ประชุมต่อเฮา
ด้วยความเคารพไปแล้วเต้ยลาแบบงงๆ